สวัสดีจ้า ได้ยินไหมเนาะขอบคุณมากค่ะ วันนี้พามาชมน้ำตกนะคะ สวยไหมสวยไหม นี่ค่ะ น้ำตกไม่พอนะคะ นี่ สะพานน้อยค่ะ ชมทะเลด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ชมทะเลด้วยเนาะ เดี๋ยวจะให้ชมแต่น้ำตกอย่างเดียวก็น่าเบื่อ ก็เสียงมันดังเนาะ น้ำตกเป็นน้ำจืดเนาะ น้ำจืดไหลลงทะเลนะคะ ขอบคุณน้องแพรวาค่ะ ขอบคุณพี่สุครามนะคะ วันนี้แดดดีค่ะ ก็เลยพาออกมาเที่ยวเนาะ วันนี้แดดดีค่ะ ก็เลยพาออกมาข้างนอก ตอนนี้แดดก็เริ่มไม่ดีแล้ว นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ มาดูทะเลอันสวยงามค่ะ ตรงนี้ก็จะทำไว้สำหรับเดินเนาะ สวยงามค่ะ วันนี้ทะเลก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ให้ชมน้ำตก น้ำตกเราก็ไม่เคยมา เพิ่งมาครั้งแรกตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้เอง ขับรถเข้าหมู่บ้านมา เข้าข้างในมาก็มาเจอ ไม่เคยเข้ามานี่เป็นครั้งแรกเนาะ เป็นครั้งแรกที่เราเข้ามาเนาะ จ้า สวัสดีผัดไทย ขอบคุณมากจ้า พอดีมาเจอน้ำตกตรงนี้ ตรงทะเล ก็เลยให้ชมน้ำตกสวยๆเนาะ นี่ค่ะ น้ำตกสวยๆเนาะ สวยงามมากน้ำตกตรงนี้